ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลก นี้
เกือบแล้วน้องออนสวัสดีครับ
หลังๆอ่ะเอ็นไปทางพี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก พอมีคำว่าร่วมงานด้วย
ครับ
ก็เลยพยายามตัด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 
น่าจะเคยร่วมงานกับเรา
ใช่แต่ติดตรงที่ว่าเป็นนางร้ายนี่แหละ เอางานดีกว่า งานที่ร่วมกันครั้งสุดท้ายกี่ปีที่แล้วครับ
ครั้งสุดท้ายคือ T-Pop ค่ะ
เคยมารายการผม
โอ้โหแล้วมาเป็นร้อย
พอมารายการผมปุ๊บสามชื่อที่พูดมาเมื่อกี้หายเกลี้ยง
หายเกลี้ยงเลย
หายเกลี้ยงเลย
เขาอำหรือเปล่า
อันนี้อำหรือเปล่าครับ ผมเป็นเด็กนะ ผมยอมให้หลอกนะ ผมบอกไปก่อน
โอ้ยเนี่ยเวลาเขาพูดก็ดูน่ารักเวลากูเล่นแต่คุกคามอย่างเดียว
ตอนนี้อยู่ค่ายไหนครับ
อ่าไร้สังกัดค่ะ
ดูแลตัวเองเหรอครับ
พี่ก็อยากให้น้อง Saint มาดูแลเหมือนกัน
กำลังจะถามเลยครับว่าเป็นคนดูแลได้ไหม
อะไรติดคออะไรติดคอ อะไรติดคอคุณฮะพี่ฮะ
อยู่ฝั่งนี้ไหมครับ
ไปถูกแล้วถูกแล้วยืนเมื่อกี้ถูกแล้วครับน้อง Saint
ผมผมจำได้ว่าเขาบอกว่าเขาสวยที่สุดเวลาเขาอยู่ข้างซ้าย
โอเค
ผมผมเลยอยากให้เขาอยู่ข้างซ้ายผม
แต่หน้าเขามุมขวา
detail มาก
วันนี้ให้พูดถึง Saint หน่อยครับวันนี้ได้มาร้องเพลงด้วยกัน
ก็เก่งมากเดินทางมาไกลมากนะ
ขอบคุณครับคุณออนครับ
ขอบคุณครับน้อง Saint ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจริงๆต้องขอบคุณออนครับจริงๆมาครั้งนี้ก็เซอร์ไพรส์เรารู้สึกเราดีใจมากที่แบบได้เจอกับออนอีกครั้งหนึ่งในในแรกๆผมในละครแรกๆเลยได้เขาเองแหละที่แบบช่วยอดทนเราเป็นมนุษย์สิบ take มาก่อนซึ่งเขาเนี่ยแหละก็อดทนในการที่เป็น
ทุกคนมีครั้งแรกทุกคนไม่ได้เก่งมาแต่แรก
ดีใจครับดีใจครับที่ได้เจอออนก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคขอบคุณทั้งคู่เลย
ผมยังช็อกกับเพื่อนผมไม่หายเลยพี่กัน
แล้วพี่กันจะช็อก
ไม่น่าจะมา
ทำไมอ่ะ
ฉันช็อกกับเธอมาก